ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร พบแจ้งข้อมูลเท็จ เตรียมเจอโทษหนัก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เช็คสิทธิ์ได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน ตรวจสอบพบใครแจ้งข้อมูลเท็จมีความผิด เตรียมเจอโทษหนักจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบประเด็นปัญหาในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ Covid-19 ในคำถามว่าการแจ้งข้อมูลเท็จมีความผิดหรือไม่ คำตอบ การแจ้งข้อมูลเท็จในการลงทะเบียนเกษตรกรนั้น ถือเป็นความผิดทางอาญาตามมาตรา 137 และมาตรา 267 แห่งประมวลกฎหมายอาญา สำหรับมาตรา 137 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 137 ผู้ใดแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่ที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารมหาชน หรือเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐาน โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งปรับทั้งจับ ข้อมูลข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ